สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกับคุณครูบุษรากันนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนสระเอียค่ะ นักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สระเอียนะคะ ประกอบไปด้วย สระเอ สระอี และยอยักษ์นะคะ รวมเรียกว่าสระเอีย ออกเสียงว่าเอีย เวลาเขียนนะคะ เราจะเขียนสระเออยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้น สระอีเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้น และยอยักษ์อยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ สามตัวนี้รวมเรียกว่าสระเอีย ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ สระเอีย ประกอบไปด้วย เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย หรือออกเสียงว่าเอีย ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนฟังเพลงสระเอียนะคะ เด็กๆสามารถร้องเพลงประกอบไปด้วยเลยได้นะคะ
เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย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 
เป็นไงบ้างคะเด็กๆจากเพลงที่ฟังนะคะ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอีย A นั้นเดินนำหน้า E นั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคน สุขเหลือล้นไปกันสามเกลอนะคะ ต้อง A E ยอ เท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นสระเอียนะคะ ทีนี้เรามารู้จักสระเอียอีกรอบนึงนะคะ สระเอียเป็นสระเสียงยาว เวลาเขียน เราจะเขียนสระเอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เขียนสระอีไว้ด้านบนพยัญชนะต้น และเขียนยอยักษ์อยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ ออกเสียงว่าเอีย เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ เอีย ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ลองบอกคุณครูสิคะว่า ขนมคัพเค้กนะคะ ชิ้นไหนที่เขียนสระเอียได้ถูกต้องนะคะ เด็กๆลองทายดูนะคะ คัพเค้กชิ้นไหนที่เขียนสระเอียได้ถูกต้อง คำตอบคือชิ้นนี้นะคะ ชิ้นที่หนึ่งที่กำลังขยับอยู่นะคะ ชิ้นนี้ เขียนสระเอียได้ถูกต้องนะคะ ส่วนชิ้นอื่นนะคะ เขียนไม่ถูกนะคะ สระเอียที่ถูกต้องต้องมีสระเออยู่ข้างหน้า สระอีอยู่ด้านบน และยอยักษ์อยู่ด้านหลังนะคะ ใครตอบถูกนะคะ คุณครูปรบมือให้ค่ะ ทีนี้เรามาฝึกสะกดคำสระเอียกันนะคะ เด็กๆฝึกสะกดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ตอเอียเตีย กอเอียเกีย เตีย เกีย นอเอียเนีย ชอเอียเชีย เนีย เชีย ลอเอียเลีย บอเอียเบีย เลีย เบีย มอเอียเมีย สอเอียเสีย เมีย เสีย ฝึกอ่านคำสองพยางค์ ทบทวนสระที่ได้เรียนไปแล้ว วันนี้คุณครูจะไม่ทบทวนสระโดยการเรียงสระนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนออกเสียงสระตามสระที่ได้ปรากฏมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูสามครั้งนะคะ พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ A I แอ ต่อไปเด็กๆออกเสียงเองนะคะ มีอีกต่อนะคะ เรามาเริ่มสะกดคำสองพยางค์กันเลยนะคะ เด็กๆสะกดไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มออีมี ปอเอียเปีย มีเปีย มออะมะ มอเอียเมีย มะเมีย มีเปีย มะเมีย งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย ลอเอียเลีย มออือมือ เลียมือ งัวเงีย เลียมือ ออาอา หอเอียเฮีย อาเฮีย สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจ อาเฮีย เสียใจ จอเอียเจีย รออะระ นอไอใน เจียระใน สอเอียเสีย วอเอเว ลออาลา เสียเวลา เจียระใน เสียเวลา เป็นไงบ้างคะเด็กๆสระเอีย เอ อี ยอ นะคะ สระเอีย คุณครูมีงานให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนคัดคำเหล่านี้นะคะ ลงในสมุดนะคะ เขียนให้สวยงามเป็นระเบียบนะคะ เสร็จแล้วก็ฝึกอ่านหลายๆรอบ เมื่ออ่านคล่องแล้ว ให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปการอ่านนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูได้ดูนักคลิปของนักเรียนแต่ละคนแล้วนะคะ ที่ส่งมา เด็กๆอ่านเก่งมากเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยส่งมาให้คุณครูดูเลย คุณครูรออยู่นะคะ วันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ